มาช่วยกันมดิฟายร,รถให้กับทิกเกอร์นะครับินิบ big b i ค e คันนี้เปิดให้ดูแช่ <Wow. S 1> นแทนนี่นะครับที่พอเลซื้อมาจากตลาดปากน้ำโพนครับที่ร้านเซนทันมอเตอร์นะครับนี่มนะื่นมื่นแปดหมื่นแปดมื่นแปดแต่ว่าพอดีรู้จักกับเจ้าของร้านเขาลดให้เหลือเท่าไหร่เจ็ดร้อยครับ <laughs> ตอนนี้รถท er ิกเกอร์กลายเป็นิ๊กไบค์สตันแล้ว Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. เสร eh ็จเรียบร้อย <Deus> <ored answered> <mat ik> คร<ะ>ับเดี๋ยวรอให้ทิกเกอร์กลับมาจากโรงเรียนก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปแว้นละ